โอ้แล้ววิสิตลี ไปไปไป วิ่งแล้ว โอ้ ดับไฟ คันเร่งค้างคันเร่งค้างคันเร่งค้าง รถเหยียบดึงไฟก่อนดึงไฟก่อนดึงก่อนดึงก่อนฉีดน้ำมัน รถเหยียบครับรถเหยียบครับพี่น้องรถเหยียบครับดัดไฟสวิตช์ตัดไฟครับสวิตช์ตัดไฟ สวิตช์ตัดไฟโอเค พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้วิสิตหน่อยครับ ลีวิวัฒน์กรุ๊ปจัดให้ครับโอ้โหวันนี้ปลอดภัยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกเลยครับผู้ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกจากพื้นที่ด้วยครับ
แต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่ากินพี่น้องนะครับเข้าไปตรงนั้นปั๊บ โอ้โหเอ้ยอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดครับเพราะว่าฉีดแล้วเดี๋ยวจะเละเทะมากกว่าเดิมครับเดี๋ยวรอตะแคงก่อนครับไม่มีอะไรนะครับ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกจากพื้นที่เลยครับ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
ทุกอย่างมีอุบัติเหตุได้ครับสำหรับการแข่งขันครับและนี่คือความ safety ครับรถปลอดภัยคนปลอดภัย อ่ะ คนไม่เกี่ยวอย่าเข้าไปนะครับอย่าไม่เข้าไปครับไม่ให้เข้านะฮะขอครับขอ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับขยับออกมาเลยครับ
เดี๋ยวรอตักครับแป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง โอ้เป็นการคว่ำที่หนักครับวันนี้วิเศษเราประเดิมสนามเลย วิสิตลีวิพัฒน์กรุ๊ป เจอตอนแรกยังยิ้มกันหวานๆอยู่เลยเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่าล้ำเส้นนะครับพี่น้องครับอย่าล้ำเส้นครับขอความกรุณานะครับเพราะว่า เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรบ้างเอ่อรถเอียบคงต้องมาตักตักตะแคงแล้วฮะ เดี๋ยวนะ นี่ครับ สังเกตนะพี่น้องคนปลอดภัยหลังคาไม่ตกเพราะว่านี่ฮะโลบาค้ำไม่